สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปรู้จักกับประเทศเนปาลนะคะ ประเทศเนปาลมีเมืองท่องเที่ยวท่ามกลางเทือกเขาหิมาลัย ถือเป็นดินแดนในฝันที่เหล่านักปีนเขาจากทั่วโลก ต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมโบราณ อายุกว่าพันปีนะคะ ที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบัน สำหรับจุดที่จะชมเทือกเขาหิมาลัยที่ดีที่สุดในเนปาลก็คือ เทือกเขาซารางกอตในเมืองโพครา จากที่นี่สามารถมองเห็นยอดเขาที่สวยและสูงที่สุดของเทือกเขาหิมาลัยได้สามที่ ก็คือยอดเขาอันนาปูรณาสองยอด และยอดเขามัจฉาปูชเร หรือที่เรียกกันว่ายอดเขาหางปลา ซึ่งยอดเขาเหล่านี้ติดหนึ่งในสิบยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกค่ะ และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าที่สวยงามมาก แสงแดดจะสะท้อนกับเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุม สถานที่แรกที่จะนำท่านไปรู้จักนะคะ คือเมืองพักตะปู หรือพักตะปุระ เป็นเมืองหลวงเก่าของเนปาลที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงกาฐมาณฑุ ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโก เป็นเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยความสวยงามของสถานที่สำคัญต่างๆ โดดเด่นด้วยอาคารไม้แกะสลัก มีทั้งวัดเก่าแก่ มีพระราชวัง บ้านเรือน สวยงาม และมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จัตุรัสพักตะปูดูบานะคะ และก็ต้องไม่พลาดชมความสวยงามของประตูทองคำอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ และพระราชวัง ห้าสิบห้า หน้าต่าง ที่ในแต่ละบานจะฉลุลวดลายโปร่งตามแบบอินเดียนะคะ และถึงแม้ว่าที่นี่จะได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอดีต แต่ก็ได้รับการบูรณะเรื่อยมาค่ะ นี่คือหน้าต่างนกยูงแห่งเมืองพักตะปู ได้รับการขนานนามว่าเป็นโมนาลิซาแห่งเนปาลนะคะ เพราะนกยูงที่กำลังรำแพนอยู่นี้เป็นงานแกะสลักไม้ชั้นเลิศ สร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบห้า ค่ะ โดยฝีมือช่างเนปาลขนาดแท้ดั้งเดิม และยังคงความงดงามสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน นี่คือมหาเจดีย์พุทธนาถเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนปาลนะคะ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยองค์การยูเนสโก ที่นี่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองกาฐมาณฑุ ห่างออกไป เจ็ด กิโลเมตร อยู่ในหมู่บ้านชาวทิเบตที่อพยพมา ถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญในพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะ จุดเด่นของที่นี่ นอกจากเจดีย์ขนาดใหญ่แล้ว ตามบ้านเรือนรอบๆวัด จะประดับไปด้วยธงทิวสีต่างๆ เพื่อเป็นการบูชาธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟและอากาศนั่นเองค่ะ นี่คือวัดสยมภูวนาถหรือวัดลิงนะคะ เป็นวัดสำคัญทางพุทธศาสนา ตั้งอยู่บนยอดเขาทางทิศตะวันตกของเมืองกาฐมาณฑุค่ะ เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี จุดเด่นของวัดนี้คือเจดีย์สยมภูวนาถ เป็นเจดีย์เก่าแก่ที่บริเวณยอดฐาน จะมีรูปดวงตาของพระพุทธเจ้า ซึ่งชาวเนปาลมีความเชื่อว่าพระเนตรของพระพุทธเจ้ายังคงมองดูโลกมนุษย์ และมีจุดระหว่างคิ้วเป็นเสมือนดวงตาที่สาม หรือดวงตาแห่งธรรม รวมถึงเลขหนึ่งตรงจมูก ที่หมายความถึงความเป็นหนึ่งหรือเอกภาพนั่นเองค่ะ สาเหตุที่เรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดลิง ก็เพราะบริเวณทั่ววัดจะเต็มไปด้วยลิงที่ลงมาเก็บเมล็ดข้าว ที่คนนำมาถวายวัดเป็นอาหารนมัสการเจดีย์สยมภูวนาถนั่นเองค่ะ ต่อไปจะไปรู้จักกับเมืองปาตันนะคะ เรียกอีกชื่อว่าลาลิตปู เมืองนี้ตั้งอยู่บนที่ราบสูงเหนือแม่น้ำบาคมมาตี ทางใต้ของกรุงกาฐมาณฑุ เป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นจุดศูนย์กลางแห่งความงามทางศิลปะ และเมืองพุทธศาสนาที่เก่าแก่ค่ะ มีจุดท่องเที่ยวสำคัญคือจัตุรัสปาตันดูบา ที่ภายในมีทั้งวัด พระราชวังปาตัน วิหารทองคำ และถ้าหากใครอยากเข้าเฝ้าองค์กุมารี ซึ่งเป็นเทพธิดาผู้มีชีวิตของเนปาล ก็สามารถเข้าเฝ้าได้ที่เมืองนี้ค่ะ จัตุรัสกาฐมาณฑุดูบา เป็นด้านหน้าพระราชวังเก่าของอดีตราชอาณาจักรกาฐมาณฑุนะคะ ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก สถาปัตยกรรมของที่นี่ใหญ่และมีพื้นที่ให้เดินกว้างขวางค่ะ นี่คือปสุปตินาถมนเทียน เป็นโบสถ์พราหมณ์ในประเทศเนปาลนะคะ สร้างถวายพระปสุบดี ซึ่งเป็นเทพเจ้าประจำชาติเนปาลค่ะ เทวสถานนี้ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำพาคมตีทางด้านตะวันออกของกรุงกาฐมาณฑุ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหุบเขากาฐมาณฑุราว ห้า กิโลเมตร ชาวฮินดูถือว่าเทวสถานแห่งนี้เป็นเทวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่ง ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีเทศกาลสำคัญคือ มหาศิวราตรี ถือเป็นเทศกาลสำคัญหนึ่งในศาสนาฮินดูนะคะ ซึ่งจะนำเสนอในตอนต่อไปค่ะ นี่คือกุมารี ที่เชื่อกันว่าเป็นเทพธิดาที่สถิตอยู่ในร่างของเด็กหญิงชาวฮินดู ที่มีคุณลักษณะครบถ้วน สำหรับการสรรหากุมารี เป็นการตรวจดูว่าเด็กหญิงคนนั้นมีลักษณะของเทพหรือไม่ จะต้องเป็นผู้ที่มีรูปร่างเหมือนต้นกล้วย ขาเหมือนขากวาง หน้าอกเหมือนสิงห์ ลำคอเหมือนหอยสัง น้ำเสียงสดใสและอ่อนนุ่มเมื่อคัดเลือกได้แล้ว เด็กหญิงคนนั้นจะต้องจากครอบครัวของเธอมาอาศัยอยู่กับครอบครัวของผู้ดูแล ภายในวังใหญ่ที่เรียกว่ากา กุมารีจะพ้นหน้าที่ไปเมื่อเด็กหญิงมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกนะคะ และจะมีการสรรหากุมารีองค์ใหม่ และมีความเชื่อกันว่า ชายผู้ที่เป็นสามีของผู้ที่เคยเป็นกุมารีจะพบกับความหายนะ หรือมีอันเป็นไป ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด กุมารีของชาวเนปาล จะมีทั้งในเมืองหลวงคือกาฐมาณฑุ และเมืองสำคัญอื่นๆ เช่น ที่ปาตัน หรือภักตปุระค่ะ นี่คือลุมพินีวัน หนึ่งในสังเวชนียสถานที่สำคัญของชาวพุทธ ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ โดยในปัจจุบันที่เที่ยวเนปาลแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ภายในเป็นที่ตั้งของสังฆารามเจดีย์และเสาหินอโศก ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงสร้างขึ้น มีจารึกข้อความระบุว่า พระพุทธเจ้าทรงประสูติณที่ตรงนี้ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการนำทุกคนไปสัมผัสธรรมชาติ ด้วยการล่องเรือพายในทะเลสาบเฟวา ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ ซึ่งจากทะเลสาบจะมองเห็นยอดเขามัจฉาปูชเรได้ด้วย ผืนน้ำของทะเลสาบทำให้เกิดเงาสะท้อนของยอดเขา เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามและเหมาะสมกับเป็นสถานที่พักผ่อนค่ะ ขอขอบคุณเว็บ traveloka dot com เว็บ ที เอช wikipedia dot org เว็บ mushroom travel dot com พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ